รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน 40 ปีปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต 33 ปีบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เราเชื่อว่าทุกความฝันต้องใช้พลัง ปตท.สผ.จึงมุ่งมั่นค้นหาพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลังให้พรุ่งนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายเป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวลุกฟ้าท้าทาย เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
40 ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
เชฟรอนเราเป็นพันธมิตรทางพลังงานที่อยู่เคียงข้างสังคมไทยมากกว่า 60 ปี เราร่วมสร้างความมั่นคงและยั่งยืนทางพลังงาน จากวันแรกในการร่วมบุกเบิกการผลิตพลังงานในประเทศจนถึงวันนี้ เรามุ่งมั่นพัฒนาพลังงานที่สะอาดขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวัน เพราะเราเชื่อมั่นในการมุ่งสู่อนาคตสังคมคาร์บอนต่ำไปด้วยกันเชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับดิฉันดลฤดีชัยสมบัตินะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะของทุกคน เพราะว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ หลายท่านเมื่อเช้านี้ก็อาจจะไปทำบุญกันแล้ว แต่ว่าวันนี้รายการของเราไม่หยุดนะคะ มีเรื่องราวข่าวสารทางด้านพลังงานดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ แต่ยังไงก็วันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีๆสำหรับทุกคนเลยนะคะ วันนี้มีตัวเลขการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง 5 เดือนแรกของปี 2568 มาฝากกัน โดยกรมธุรกิจพลังงานมีการเปิดเผยภาพรวมการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมปี 2568 เนี่ยก็อยู่ที่ 58.44 ล้านลิตรต่อวัน ก็เพิ่มขึ้นมา 0.8% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ทีนี้ถ้ามาดูเป็นรายกลุ่มนะคะ ในกลุ่มน้ำมันเบนซินเนี่ย การใช้เฉลี่ยอยู่ที่ 31.85 ล้านลิตรต่อวัน ก็เพิ่มขึ้น 0.8% โดยน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 19.22 ล้านลิตรต่อวัน แก๊สโซฮอล์91 เนี่ยลดลงนะคะ มาอยู่ที่ 6.69 ล้านลิตรต่อวัน แล้วก็ E20 ก็ลดลงเหมือนกัน มาอยู่ที่ 5.15 ล้านลิตรต่อวัน ส่วนเบนซินเนี่ยก็ลดลงเหมือนกัน มาอยู่ที่ 0.39 ล้านลิตรต่อวัน แล้วก็ E85 ก็ลดลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็น้อยลงไปเรื่อยๆแล้วนะคะ อยู่ที่ 0.06 ล้านลิตรต่อวันนะคะ สำหรับน้ำมันดีเซลหมุนเร็วเฉลี่ยการใช้ก็อยู่ที่ 68.22 ล้านลิตรต่อวัน อันนี้ลดลงไป 1.5% ก็แบ่งเป็นดีเซลหมุนเร็วธรรมดาก็ลดลงมาเหลือ 68.20 ล้านลิตรต่อวัน ส่วน B20 ก็ลดลงมาอยู่ที่ 0.03 ล้านลิตรต่อวัน B20 ก็ใช้น้อยมากๆนะคะ ในขณะที่ตัวที่เพิ่มขึ้นมาโดยตลอดเลยก็คือการใช้น้ำมันอากาศยานเชิงพาณิชย์หรือว่า Jet A1 เฉลี่ยอยู่ที่ 18.06 ล้านลิตรต่อวัน อันนี้เพิ่มขึ้น 12.3% ส่วนการใช้ LPG นะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ 17.6 ล้านกิโลกรัมต่อวัน ลดลงไป 2.3% เพราะว่าภาคปิโตรเคมีเนี่ยมีการใช้ลดลง เฉลี่ยอยู่ที่ 7.33 ล้านกิโลกรัมต่อวัน ภาคขนส่งก็ลดลงมาอยู่ที่ 2.30 ล้านกิโลกรัมต่อวัน แต่ว่าการใช้ในภาคครัวเรือนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 5.90 ล้านกิโลกรัมต่อวัน แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน มาอยู่ที่ 2.07 ล้านกิโลกรัมต่อวัน ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะที่การใช้ลดลงเรื่อยๆก็คือการใช้ก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์หรือว่า NGV เฉลี่ยอยู่ที่ 2.44 ล้านกิโลกรัมต่อวัน ก็ลดลงไป 16.1% ทีนี้มาดูเรื่องของการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงกันบ้างนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ 1,60,825 บาร์เรลต่อวัน เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะ 1.4% ในขณะที่มูลค่าการนำเข้ารวมก็อยู่ที่ 83,004 ล้านบาทต่อเดือน ทีนี้แบ่งเป็นการนำเข้าน้ำมันดิบอยู่ที่ 131,520 บาร์เรลต่อวัน เพิ่มขึ้น 4.6% มูลค่านำเข้าน้ำมันดิบอยู่ที่ 81,254 ล้านบาทต่อเดือน ในขณะที่การนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปอยู่ที่ 29,305 บาร์เรลต่อวัน ลดลงไป 51.3% คิดเป็นมูลค่าการนำเข้าอยู่ที่ 1,750 ล้านบาทต่อเดือน เราก็มีการส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปด้วย เฉลี่ยอยู่ที่ 147,535 บาร์เรลต่อวัน ลดลงไป 0.9% นะคะ มูลค่าการส่งออกรวมก็ 12,416 ล้านบาทต่อเดือน นะคะ นั่นก็เป็นเรื่องของภาพรวมการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ทีนี้มาดูเรื่องดีๆที่3การไฟฟ้าเขาจับมือกันนะคะ3การไฟฟ้าก็มีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยการไฟฟ้านครหลวงแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะเขาได้มีการประชุมคณะกรรมการปรับปรุงความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้าครั้งที่ 54 นะคะโดยคุณเสน่ห์ตรีขันธ์รองผู้ว่าการปฏิบัติการระบบส่งของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยในฐานะประธานกรรมการ ก็บอกว่าปัจจุบันระบบไฟฟ้าของไทยเนี่ยกำลังเผชิญกับความท้าทายจากการเปลี่ยนผ่านทางโครงสร้างพลังงานรวมถึงการเพิ่มขึ้นของพลังงานหมุนเวียนที่มีความผันผวนค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะซึ่ง ในช่วงที่ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่เทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนอย่างเต็มรูปแบบเนี่ยมันมีเหตุการณ์ไฟดับครั้งใหญ่ที่สเปนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมาถอดบทเรียนนะคะเพื่อดูว่าในเรื่องของความเปราะบางของโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเนี่ยเราจะทำยังไงในเรื่องของการบริหารจัดการระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคงซึ่งเป็นสิ่งที่3การไฟฟ้าเนี่ยต้องประสานความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเลยในการกำหนดแนวทางในการพัฒนาระบบไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยให้มีความมั่นคงยืดหยุ่นแล้วก็มีประสิทธิภาพเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายในอนาคตด้วย ในขณะที่คุณพิพัฒน์ชนอำไพรองผู้ว่าการ บริการระบบจำหน่ายของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยซึ่งในฐานะเป็นประธานคณะกรรมการร่วมนี่ก็บอกว่าผลกระทบจากภาวะโลกร้อนและการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยมันทำให้พลังงานหมุนเวียนเข้ามามีบทบาทในการผลิตไฟฟ้ามากขึ้นแล้วก็ความต้องการใช้ไฟฟ้าภายในประเทศเนี่ยก็มีความต้องการเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยจากการเติบโตของการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV แล้วก็ธุรกิจศูนย์ข้อมูลหรือว่า Data Center ซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของระบบไฟฟ้าได้ ดังนั้นเนี่ยเพื่อป้องกันเหตุการณ์ไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับเนี่ย3การไฟฟ้าเนี่ยก็เลยต้องร่วมมือกันในการที่จะเตรียมความพร้อมในการพัฒนาองค์ความรู้แก่บุคลากรการแสวงหาแล้วก็นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในงานด้านต่างๆเพื่อที่จะรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นแล้วก็การเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานที่จะอาจเกิดขึ้นในอนาคต ส่วนคุณอุดมศักดิ์เต็มวงรองผู้ว่าการปฏิบัติการระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ในฐานะประธานคณะกรรมการร่วมเหมือนกันก็เปิดเผยว่าการบูรณาการความร่วมมือด้านความมั่นคงระบบไฟฟ้าของ3การไฟฟ้าเนี่ยดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเลยเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในเรื่องของการรับมือแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องความมั่นคงระบบไฟฟ้าร่วมกันนะคะการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ถือเป็นความท้าทายอย่างมากในระบบไฟฟ้า นอกจากนี้ในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยทางด้านไซเบอร์ของเทคโนโลยีเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะส่งผลกระทบต่อ ระบบไฟฟ้าได้ เพราะฉะนั้น 3 การไฟฟ้าเนี่ยต้องร่วมมือกันพัฒนาและหาทางป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ในทุกมิติเลย เพื่อให้ไฟฟ้าไทยเนี่ย strong smart and sustainable นะคะ ก็คือแข็งแรงแล้วก็มีประสิทธิภาพแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะคะ ซึ่งการประชุมครั้งนี้เนี่ย3การไฟฟ้าก็ได้บูรณาการความร่วมมือกันในการที่จะเชื่อมโยงการดำเนินงานในการบริหารจัดการระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคงเพียงพอเชื่อถือได้และก็ปลอดภัย โดยมีคณะทำงานทั้งหมด 8 คณะนะคะ ในการที่จะทำงานร่วมกันเพื่อให้ระบบไฟฟ้าเนี่ยมั่นคงในทุกมิติเลย นอกจากนั้นเนี่ยยังมุ่งให้ความสัมพันธ์กับการบริหารจัดการเชื้อเพลิงให้มีความต้องการ ใช้ไฟฟ้าของประเทศด้วยนะคะ แล้วก็ไปกันที่ข่าวดีๆของบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนว่า EGCO Group เนี่ยเขาก็ไปคว้า 2 รางวัลความยั่งยืนจากเวที AREA 2025 ต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ โดย EGCO Group เนี่ยคว้ารางวัล Asia Responsible Enterprise Awards หรือว่า AREA 2025 เป็นครั้งที่ 4 ใน 2 สาขาได้แก่ สาขา Green Leadership เนี่ยจากการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนในการเป็นองค์กรคาร์บอนต่ำ และสาขา Investment in People นะคะ จากโครงการขยายผลการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้โรงไฟฟ้าขนอม ซึ่งการได้รับรางวัลดังกล่าวเนี่ยสะท้อนถึงการยอมรับในระดับภูมิภาคต่อการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนของ EGCO Group ที่มุ่งมั่นและก็มีส่วนร่วมบรรเทาปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างจริงจัง ควบคู่กับการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านพลังงานและก็สิ่งแวดล้อมในเยาวชนด้วย ซึ่งงานมอบรางวัล AREA เนี่ยจัดโดยสถาบัน Enterprise Asia ซึ่งเป็นองค์กรพัฒนาเอกชนชั้นนำที่ส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการที่มีความโดดเด่นด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและก็สิ่งแวดล้อมในภูมิภาคเอเชียด้วยนะคะ ซึ่ง EGCO Group เนี่ยเขาได้รับรางวัล AREA 2023 สาขา Investment in People จากโครงการหลักสูตรอบรมออนไลน์ครูพลังงาน ที่เพิ่มศักยภาพครูให้ใช้สื่อดิจิทัลในการพัฒนาการเรียนการสอนด้านพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน รวมทั้งได้รับรางวัล AREA 2022 สาขา Green Leadership จากโครงการจัดการขยะภายในองค์กรตั้งแต่ต้นทาง ภายใต้ชื่อ Eco Ecosystem นะคะ เพื่อปลูกจิตสำนึกและส่งเสริมให้พนักงานเนี่ยรู้จักประเภทขยะ และมีพฤติกรรมการแยกขยะภายในองค์กรอย่างถูกต้อง ตลอดจนได้รับรางวัล AREA 2021 สาขา Investment in People จากโครงการศูนย์เรียนรู้โรงไฟฟ้าขนอม ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ในห้องเรียนด้านไฟฟ้า แล้วก็กระบวนการผลิตไฟฟ้า วิถีชีวิตชุมชนชาวขนอม การอยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูลของโรงไฟฟ้าชุมชน แล้วก็สิ่งแวดล้อมสำหรับเยาวชนชุมชน แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ อีกหนึ่งข่าวที่แหมโกกินกันไปเรื่อยๆเลยนะ ก็คือบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า OR เนี่ยเขาได้มีการจับมือกับบริษัท การบินกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่าบางกอกแอร์เวย์สนั่นเองนะคะเดินหน้านำร่องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานอย่างยั่งยืนหรือว่า SAF ที่ผลิตในประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับเที่ยวบินเชิงพาณิชย์ระหว่างประเทศจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ โดยน้ำมัน SAF ที่ใช้ในโครงการนี้เนี่ยก็ผลิตโดยบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า GC ที่ได้มีการนำน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วเนี่ยมาแปรรูปเป็นเชื้อเพลิงสะอาดนะคะซึ่งก็ถือเป็นนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าเลย โดยบางกอกแอร์เวย์สเนี่ยจะใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่มีสัดส่วน SAF 1% หรือว่าปริมาณรวมประมาณ5ล้านลิตรสำหรับใช้ใน เที่ยวบินเส้นทางจากกรุงเทพไปยังจุดหมายปลายทางระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ย การเติมน้ำมันนำร่องครั้งนี้เนี่ยยังถือเป็นการใช้งาน SAF สำหรับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นครั้งแรกด้วยนะคะพร้อมทั้งมีการออกใบรับรองหรือว่า Proof of Sustainability ครบถ้วนเลยเพื่อให้สายการบินเนี่ยสามารถนับรวมในการลดคาร์บอนตามกรอบของ ICAO หรือว่าองค์กรการบินพลเรือนระหว่างประเทศได้ด้วยนะคะ ไปกันที่อีกหนึ่งบริษัทอันนี้ก็ขยายการลงทุนเยอะมากๆเลยบริษัท WHA Utility and Power จำกัดมหาชนหรือว่า WHAUP นะเขาก็ประสบความสำเร็จในการดำเนินโครงการโซลาร์ฟาร์มหรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมดเนี่ย14 โครงการเลยก็รวมกำลังการผลิตก็ 46.47 เมกะวัตต์ให้กับกลุ่มบริษัทสหฟาร์มนะคะ แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ก็ได้มีการส่งมอบพลังงานไฟฟ้า 2 โครงการนะก็มีโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนพื้นดินของบริษัท Golden Line Business จำกัดนะอันนี้ก็ขนาด 20 เมกะวัตต์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็โครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนทุ่นลอยน้ำหรือว่าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำนะคะของบริษัทสหฟาร์มจำกัดอันนี้ขนาด 9.7 เมกะวัตต์ที่จังหวัดลพบุรีซึ่ง ทั้ง2โครงการเนี่ยเดี๋ยวจะ เปิดขายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ในช่วงไตรมาส 4 ปีนี้นะคะ โดยคุณสมเกียรติเมสันทสุวรรณประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ WHAUP ก็บอกว่า บริษัทเนี่ยได้ดำเนินโครงการโซลาร์เซลล์ 14 โครงการให้กับกลุ่มบริษัทสหฟาร์มนะคะซึ่งก็เป็นอีกก้าวสำคัญในการขยายธุรกิจพลังงานหมุนเวียนในนอกพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมโดยไฟฟ้าที่ผลิตได้เนี่ยจะนำไปใช้สนับสนุนกิจการในเครือสหฟาร์มทั้งโรงเชือดโรงแปรรูปโรงเลี้ยงไก่โรงฟักไข่แล้วก็โรงงานผลิตอาหารสัตว์ด้วยรวมมูลค่าการลงทุนกว่า 1,000 ล้านบาททีเดียวนะคะ ในขณะที่คุณอัครินทร์ประเทืองสิทธิ์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของ WHAUP เนี่ยก็บอกว่า 14 โครงการนี้ก็ประกอบด้วยระบบผลิตไฟฟ้าเป็นแบบโซลาร์ฟาร์มนะคะแล้วก็โซลาร์ลอยน้ำแล้วก็มีโซลาร์บนหลังคาหรือโซลาร์ rooftop ด้วยรวมกันทั้งหมดเนี่ย 46.47 เมกะวัตต์ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ 35,000 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปีนะคะแล้วก็คาดว่าจะเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ภายในไตรมาส 4 ปีนี้ซึ่งเมื่อรวมกับโครงการอื่นๆที่ WHAUP ทำอยู่เนี่ยมีกำลังการผลิตไฟฟ้าสะสมสำหรับโครงการที่ COD แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 200 เมกะวัตต์ทีเดียวนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะวันนี้ก็อาจจะหลายท่านอาจจะไม่ได้ฟังรายการเพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะแต่ไม่เป็นไรติดตามย้อนหลังได้นะคะแล้วก็เรายังมีช่องทางอื่นให้ได้ติดตามกันอีกไม่ว่าจะเป็น www.energytimeonline.com www.thainews-online.com Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok Podcast แล้วก็ X ด้วยนะคะก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันเยอะๆเลยนะคะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เชฟรอนเราเป็นพันธมิตรทางพลังงานที่อยู่เคียงข้างสังคมไทยมากว่า 60 ปี เราร่วมสร้างความมั่นคงและยั่งยืนทางพลังงาน จากวันแรกในการร่วมบุกเบิกการผลิตพลังงานในประเทศจนถึงวันนี้ เรามุ่งมั่นพัฒนาพลังงานที่สะอาดขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวัน เพราะเราเชื่อมั่นในการมุ่งสู่อนาคตสังคมคาร์บอนต่ำไปด้วยกันเชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน
เราเชื่อว่าทุกความฝันต้องใช้พลัง ปตท.สผ.จึงมุ่งมั่นค้นหาพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลังให้พรุ่งนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายเป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวลุกฟ้าท้าทาย เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
40 ปีปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน Up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร Up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน 40 ปีปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต 33 ปีบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า